5 4 3
PJ Motor สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมโปรโมชั่นเนาะที่ทาง DC3 นะครับผมตัว 300cc ของทางร้านนะครับที่เป็นตัวใหม่ล่าสุด 2024 เนาะก็คือหลังจากเปิดตัวมานะครับตัวนี้จะมี Gift Voucher ให้อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับและทีนี้ ทางร้าน PJ Motor จะมาแจ้งข่าวนะครับผมว่า Gift Voucher เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อนะครับผม
GPX.
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ Gift Voucher 6,000 บาทจะหมดภายในสิ้นปีนี้นะครับลูกค้าที่สนใจจะออกรถอยู่แล้วตัวนี้แนะนำให้ยื่นเอกสารนะครับผมก่อนสิ้นปีนี้สามารถได้รับ Gift Voucher 6,000 บาทนะครับแล้วก็พิเศษเพิ่มเติมสำหรับลูกค้านะครับของ PJ Motor ฟรีไปเลยครับผมตัวทะเบียนพรบทางร้านแถมให้ฟรีนะครับแล้วลูกค้าที่สนใจนะครับโปรโมชั่นของ PJ Motor แล้วแจ้งว่าอยู่ไกลเนาะอยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับไม่ได้อยู่ใน เขตบริการของสาขาทางร้านนะครับแจ้งไว้ตรงนี้เลยว่าทางร้านมีบริการนะครับผมทั้งจัดเก็บเอกสารแล้วก็จัดส่งรถฟรีทั่วประเทศเลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับเตรียมเอกสารแค่สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านรอที่บ้านหรือว่าที่ทำงานนะครับเดี๋ยวทางร้านจะส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เนี่ยเข้าไปทำสัญญาให้กับลูกค้าแล้วรอผลอนุมัติแค่ 1-2 วันแค่นั้นเมื่อผลอนุมัติออกมานะครับผมทางร้านจัดส่งรถฟรีนะครับทุกบริการของทางร้านนะครับผมบริการให้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับลูกค้ารออยู่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานเท่านั้นเองเรื่องต่อมานะครับผมสำหรับลูกค้าที่มีงบการดาวเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นข่าวดีของตัว GPX DCT นะครับก็คือถ้าลูกค้ามีงบดาวเพิ่มเติมเนี่ยดอกเบี้ยของการจัดไฟแนนซ์มันก็จะลดลงอย่างเช่นถ้าลูกค้าดาว 10,000 ดอกเบี้ยจะลดลงเหลือ 0.99 แล้วถ้ามีงบดาว 20,000 ขึ้นไปนะครับดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 0.89 เลยและทั้งนี้ทั้งนั้น Gift Voucher ตัวนี้สามารถนำมาเป็นตัวเงินดาวได้นะครับอย่างเช่นดาว 10,000 บาท ลูกค้ามี Gift Voucher อยู่แล้ว 6,000 นะครับจ่ายเพิ่มอีก 4,000 บาทก็จะเป็นการดาว 10,000 บาทแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วก็ตั้งใจที่จะออกรถอยู่แล้วนะครับผมตัว Gift Voucher 6,000 ตัวนี้ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดเนาะมันจะทำให้ตัวค่างวดลดลงนะครับผมแล้วก็ออกรถได้ง่ายขึ้นด้วยส่วนลูกค้าที่สนใจนะครับผมหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถทักมาทางแฟนเพจ Facebook นะครับผม GPX PJ Motor หรือว่าทาง Line @PJ Motor สำหรับลูกค้าพื้นที่ห่างไกลนะครับผมย้ำกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าคนที่อยากออกรถแล้วก็อยากจองตัวโปรโมชั่น Gift Voucher 6,000 ตัวนี้ไว้เนี่ย ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดชายแดนใต้หรือว่าอยู่เชียงใหม่นะครับ ทุกที่ทุกพื้นที่นะครับทางร้านมีเจ้าหน้าที่บริการครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับผมถ้าเข้ามาสอบถามได้เลยแล้วลูกค้าที่สนใจนะครับผมออกรถพร้อมกับอะไหล่แต่งนะครับตัวนี้ของทางร้านมีบริการนะครับจัดแต่งให้ฟรีเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจเนาะจะมีชิวหน้ากระจกหรือว่าตัวกล่องข้างหลังนะครับแหลกหลังมีครบพร้อมได้เลยลูกค้าทักแชทเข้ามาสอบถามตัวเรทราคาดูก่อนได้นะครับหรือว่าอยากให้ทางร้านจัดทรงให้อยากแต่งแบบไหนอยากโหลดหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม คลิปของทางร้านนะครับหรือว่าทางแฟนเพจของทางร้านเนาะเผื่อทางร้านจะมีคลิปดีๆนะครับผมมานำเสนอในคลิปหน้าในครั้งถัดไปนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผมทาง YouTube นะครับ PJ Motor Channel หรือว่า TikTok PJ Motor นะครับ GPX PJ Motor แล้วก็ Line @PJ Motor เจอกันคลิปหน้าครับผม
GPX.